โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่องร้อยโลบุรีรัมย์ของเรานั่นเองครับผม วันนี้เราจะ ไปดูรถแหละ ไม่ใช่รถพี่โอมนะครับผมอันนี้เป็นรถ ผมเองแล้วกันเพราะว่าไอ้หนุ่มมันให้ผมผมก็ต้องเป็นของผมไง ตอนนี้มันบอกเดี๋ยวมันจะทำเครื่องให้ก่อนก็คือ ถ้าทำเสร็จจริงๆผมก็คงอยากจะแบบว่าซื้อต่อมาเลยแหละให้เป็นรถตัวเองดีกว่าเนาะสบายใจเนาะตอนนี้ซื้อแต่อะไรใส่ไปก่อนนะครับผม นี่ยีเขียวด้วยนี่ หืมเอ้ยไม่ใช่น้องหีเขียวนะครับผมไม่ใช่หีเขียว โอเคครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูรถกันเฮ้ยไหนๆก็มาแล้วขอลองสตาร์ทหน่อยสินะ พังอีกไหมน้อย เอ้า เฮ้ยเกียร์ว่างดิ เอ้า เกียร์ว่างที่ไม่ว่างนะครับผมเอ้า โอ้ หืม หืม เครื่องเย็นนะครับผมรถน่าจะมาจอดตรงนี้แล้วไม่เคยจับอีกเลย ก็ต้องเอากลับไปไล่ก่อนนะครับผมรถคันนี้ไปเดี๋ยววันนี้เราไปกันดีกว่า โอเคครับผมวันนี้เราก็จะไปดูน้องเศษขยะกันนะครับผมซึ่งยังไม่มีชื่อก็เลยต้องเรียกเป็นชื่อนี้ก่อนแล้วกัน โอเคครับเดี๋ยววันนี้เราไปดูน้องเศษขยะกันตอนนี้ ยกเครื่องลงแล้วอะไรแล้วนะครับตอนนี้กำลังเก็บสีเดี๋ยวตอนนี้เอาไปทำสีโครงอยู่ที่บ้านของเพื่อนผมนะครับผมซึ่งเปิดเป็นที่ทำสีแล้วกันก็ไม่รู้ว่ามันทำอะไรบ้างเดี๋ยวค่อยไปถามมันแต่คือมันทำสีก็เลยเอาให้มันทำสีก่อนตอนนี้ คือมันก็น่าจะรับจัดสภาพอะไรพวกนี้มั่งแต่เดี๋ยวไปดูก่อน โอเคครับผมวันนี้เราก็อยู่กับนี่นี่ไงโครงที่เอามาทำสี นี่ครับตอนนี้รื้อมาทำสีเก็บใหม่หมดเลยดูดิ นี่ครับตอนนี้ยังไม่ได้ลงแลกเกอร์นะครับเพิ่งพ่นสีจริงไป หรือว่าจะทำโครงสีเขียวสีอะไรดีวะแชมป์วะ ทำสีโครงสีอะไรดีวะ
สีเหยไป
โอ้ย ไม่เล่นไม่เล่นติดเหลืองได้สีเหยเลย <laughs> นี่ครับโครงนี่
สีดำเนี่ยคือสุด
เออเก็บเดิมเนียบๆดีกว่าเนาะ คันนี้นะครับก็จะทำเป็นรถหนักนะครับผมก็ คิดยังไม่ออกเลยว่าจะทำเป็นยังไงสีอะไร
ก็หมด หมดบอกไม่พอเบิก
ไม่มันจะทำโคมันจะทำเครื่องให้พี่ไงแต่ให้พี่จัดสภาพเอาเองพี่ก็เลยสงสัยอยู่ว่าจะทำอะไรดี น้องๆช่วยคิดหน่อยนะครับผมเบิกกับเบิกเลยแต่ยังไม่รู้จะเบิกสีอะไร
ไม่ทำทำแบบสภาพเดิมที่คนคนแก่เขาขี่กัน
ถ้าจะเบิกเดิมศูนย์อย่างนั้นพี่ไปซื้อรถใหม่ซื้อรถกับคนแก่มาขี่เลยดีกว่า อันนี้ก็จะเก็บสภาพใหม่นะครับเป็นรถแบบเงียบๆหน่อยแล้วกันรถหนัก อืม ก็ช่วยคิดหน่อยนะครับว่าสีไฟเบอร์เราจะเอาเป็นสีอะไรนะครับผม อย่างอื่นค่อยคิดทีหลังเนาะเราต้อง ยืนโครงได้ไฟเบอร์ ไฟเบอร์สีเทาป่ะวะล้อแดงเนาะ ล้อสีแดงดีกว่าเนาะ เทาล้อแดงสวยอยู่ฮะว่า
รถเขียวเลย
อืม ไม่เอาสีแดงดีกว่าเดี๋ยวค่อยคิดไม่แดงก็เขียว สีม่วงลาว นี่ครับ
โอ้สีแดงก็เหมือนไอ้นั่นอีก
นี่ สีโครงจับๆเลยอันนี้
เหมือนไอ้คนที่เขาที่สีดำอ่ะ
นี่เจ้าของร้านกำลังจัดสภาพอยู่นะครับผม นี่ก็เป็นรถ รถที่เคยขี่เล่นเลยเนาะมาก่อนเครื่องอันนี้เคยอยู่กับซีนะครับมาก่อนรถวิ่งทิปใช่ไหม อันนี้เครื่องยังไม่เคยทำใหม่เลยใช่ไหมหรือฟิตแล้วนี่
ไม่ รถจอดห้าปีก็แค่เอามา ล้างประกอบใหม่เฉย
รถจอดห้าปี
ทำไว้
อันนี้เครื่องก็เอามาล้างประกอบเฉยๆเฮ้ยยังพ่นสีโครงนี่กี่บาทวะปกตินี่รับกี่บาทพ่นสีโครงรถอย่างงี้รื้อมาให้ใช่ไหม
รื้อมาให้ก็คิดแค่ค่าสีกับค่าทำ
กี่บาทวะ ปกติปกติเอา
สี่ร้อย
สี่ร้อยทำสีโครง
ใช่ แต่สีต่างหากนะค่าสีต่างหากนะแต่
อ๋อ
แต่ถ้ารื้อมาให้ก็ค่าทำแค่สี่ร้อยถ้าให้มารื้อเองก็
อืม
เยอะหน่อย
มันขี้เกียจรื้อไม่ใช่อะไรมันส่วนใหญ่คนเราขี้เกียจรื้อเองเนาะ
นี่อันนี้มาโครงเคอานั่งรื้อเองให้เมียรื้อให้นะ
ไหน เค อาร์ นั่นนะ
อ่า
โอ้ให้เมียรื้อให้ โอ้ตาย คันนี้นะครับก็นี่อันนี้ท่อเฮงสุพรรณนะครับผม เอช ทู เฮงสุพรรณบุรีทำไมแกต้องเป็น เอช ทู เลยวะ
ไม่รู้อ่ะ
ก็ไม่รู้กับแกเหมือนกันนะครับผมเฮ้ยอันนี้โช้ค วาย เอส ตัวไหนวะ สามร้อยสามสิบมิลแต่ไม่ อันนี้มันตัวใหม่ใช่ไหม
ใช่
โช้คตัวใหม่เพราะ
ชิงดำกระปุกเงิน
อืม นี่เป็นโช้ค วาย เอส ตัวใหม่นะครับผม นี่ คันนี้ก็มาจัดสภาพใหม่หมดเลยก็ตอนแรกก็มาเป็นโครงกับเครื่องเปล่าๆเหมือนกันนะครับผม แต่คันนั้นสวยกว่ารอดูเลย คันนี้นะครับเดี๋ยว รอดูอีกจักหน่อยก่อนว่าจะสั่งน็อตนะครับผมก็ยังไม่รู้ว่าจะใช้เป็น น็อตทั่วไปหรือใช้น็อตแบบ หรือจะติดหรูไปเลยดีวะแชมป์วะ เอาไงดีวะ จัดน็อตหน้าคมเลยไหมล่ะ
ทั้งคันเลยไป จะเธอแล้ว
หนักอยู่เด้อทั้งคันนะ เจ็บ
มันไม่กลืนใจเหรอ
เจ็บเด้อ นี่ครับก็เดี๋ยวตอนนี้ก็วางโครงการคร่าวๆกันไว้ก่อนนะครับสำหรับโครงนี้ ก็ใครที่ดูนะครับก็ช่วยผมคิดหน่อยนะครับว่า เราจะเอายังไงกับมันดีวะ อืมแต่เครื่องนี่ชัวร์ๆเลยหกหกชักห้าชักห้าคาเท้า แต่โครงนี่คือผมต้องมาคิดเอาเองไงเพราะว่าผมทำเป็นรถหนักรถหนักกับรถเบาต่างกันไงนี่ครับ ถ้ารถหนักก็ จะเป็นประมาณรถเก็บเนียบๆอืมรถหนักก็หนักหน่อยนั่นแหละ
รถหนักก็หนักหน่อย อันนี้หมด
อันนี้ไม่หนักนะนี่อันนี้หนักหลังไม่หนักหน้านะครับผมเพราะกระบอกโชกึ่ง คันนี้ถ้า
แอบซิ่งไง
เออแอบซิ่ง แต่คันนั้นผมจะใช้เป็น
เอา เอาไปเลี้ยง
นี่ก็เบิกอะไรวะโอแมงมุมแมว คันนั้นก็จะใช้เป็น มันต้องเบิกเกือบทั้งคันนะคันนั้น เห็นสภาพเคยเห็นสภาพรถคันนั้นไหมมันเคยเห็นไหมบอล
ท่านไหนวะ
คันที่มันเอามาทำอ่ะ
รถใคร
เนี่ยโครงฟ้าเนี่ยโครงอันเนี่ย เคยเห็นไหม
รถใครรถอยู่รถอยู่ไหน
ไอ้รถที่ไปโดดมอเตอร์คอร์สอ่ะไอ้เวฟสีน้ำเงินสีฟ้า
อ๋อ
เออไอ้ไม่มีท่อ เนี่ยครับก็ต้องรอดูนะครับเดี๋ยวผมจะเอา before กับ after มาให้ดูนะครับผมว่าสภาพก่อนที่จะทำมันเป็นยังไงกับสภาพหลังทำมันเป็นยังไงนะครับผม
อันนี้มาแต่โครงมาเครื่องที่เหลือเบิกใหม่หมด
โครงกับเครื่องที่เหลือเบิกใหม่หมดโอ้โห
ชุดสีก็
เจ็บเยอะอยู่นี่
ไป ไปเอาแท้มือสองมาทำสีเอาขี้เกียจเบิกมือหนึ่ง เบิกมือหนึ่งมาก็ทำสีเหมือนเดิมมันไม่มีสีตรง
อ๋อ อ๋อมันไม่ไม่มีสีที่อยากได้ อืมนี่นะครับ นี่ก็จัดสภาพหมดเยอะไหมคันนี้เบ็ดเสร็จตอนนี้เท่าไหร่แล้วเอาประมาณ
สองหมื่นแล้ว
สองหมื่นแล้ว
ใช่เก็บใหม่ทุกอย่าง
โอ้โห เก็บใหม่ทุกอย่าง
น็อต เบิกน็อตน็อตขนาดอันนี้ไม่ใช่น็อตนะคมไม่ขนาดเบิกน็อตนี้ยังหมดไปพันกว่าบาทเลย
โอ้โหค่าน็อตก็พันกว่าบาทแล้วไม่แปลกหรอกก็มันมาแต่โครงกับเครื่องอะ
ใช่
ไหนจะเบิกชุดไฟเบิกอะไรใหม่อีกนะครับผมโอ้โหเจ็บเลยนี่ครับ
ชุดไฟชุดไฟมาแบบชุดไฟสามเส้นไงแต่ก่อนใส่ชุดไฟสามเส้น
อ๋อ สายปั้นต้องทำใจนะครับผมคิดจะปั้นก็ต้องอย่างนี้เลยครับ แต่ของเราน่าจะเจ็บกว่าไว้แชมป์ อันนั้นไม่มีอะไรเลยจริงๆนั่นนะคันเนี้ย แบบตอนแรกรถมันก็ขี่ได้แหละครับแต่ว่า ตอนนี้ที่เบิกใหม่ก็ ตอนนี้เบิกดุมมาแล้วแต่ยังไม่ได้เบิกล้อนะครับก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาสีอะไร ตอนนี้ก็มีดุม ซี่ลวดก็ว่าจะใช้ซี่นะคมเลยแต่เดี๋ยวดูก่อนถ้างบถึงถ้างบไม่ถึงก็คงจะเป็น ซี่ลวดทั่วไปนะครับผมแต่ก็เบิกเยอะ อืม ท่อยังไม่รู้ครับ ยังไม่รู้อะไรเลยก็ลองช่วยคอมเมนต์มาก็ได้นะครับผม แต่สีโครงแน่ๆแหละยืนพื้นสีดำ กำลังมายืนวาดฝันกันอยู่นะครับผม ชกหน้าเต็มนะครับผมไม่กึ่งแบบนั้นนะครับเพราะว่าจะทำเป็น รถเนียบๆอ่ะนึกภาพรถเนียบๆออกไหมเดี๋ยวไปก๊อปรูปใครก็ได้มาขึ้นให้ดูก่อนเอา รถเนียบๆเป็นงี้แหละ นั่นแหละจะทำประมาณอย่างนี้เลย รถหนักมันเล่นอะไรได้เยอะกว่านะครับผมนี่
อันนี้ก็เบา เบาเป๋า
วันนี้เบาเหลือแต่โครงไงถ้าเป็นรถหนักนี่ผมจะบอกว่ามันเพิ่มอะไรมาบ้าง นี่ครับ อันนี้ก็เกือบจะเบานี่ถ้าเป็นรถหนักนะครับ เราจะเล่น มี พักเท้าหลังเพิ่มขึ้นมาเลยอย่างหนึ่งแหละ อย่างแรก อะไรอีกวะ กันตก
กันตก
มีพักเท้าหลังมีกันตก
ก็คือตอนสภาพแบบครบทุกอย่างไง
อืมครบทุกอย่าง แต่ไม่ทำแบบเป็นหนุ่มแน่นอนอ่ะถังมิเนียมอ่ะไม่เอาเลยอ่ะ
แต่แกงหน้าก็ต้องใส่
เบิกแล้วตะกร้าเบิกแท้ศูนย์เลยเด สุดช่วงนี้ ตะกร้าโอเคนะครับผมตอนนี้เราก็นี่ ลงแลกเกอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ เงาเงาเลย ดูดิ เนียบเป็นล่า นี่ สวัสดีครับ นี่ครับเจ้าของโรงกลึงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับตอนนี้ พี่ผมอยากถ่ายรถในโรงกลึงพี่อ่ะ วันหลังพาผมไปแอบดูหน่อยเด้อ นี่แหละอยู่ก็อยู่ติดกับโรงกลึงนะครับผม นี่ก็โครงรถใกล้เสร็จแล้วแหละประมาณ รอลงอีกรอบหนึ่งไปอันนี้ลงรอบแรกไปแล้ว แชมป์ตกลงคิดยังไม่ออกเลยว่ะเดี๋ยวรอยืนโครงก่อนเนาะค่อยคิดต่อเนาะ มันต้องยืนเป็นโครงก่อนไม่งั้นดูยังไม่ออกหรอกอย่างนี้
เอ๊ะตั้ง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 
ตังใคร
ตั้ง
เก็บไว้ เฮ้ยเหมือนเขา เอามาโยนให้วิญญาณหรือเปล่าวะ เนี่ยผมโครงเราก็ใกล้เสร็จแล้ว โอเคครับผมใครที่ดูคลิปนะครับก็ช่วยคิดหน่อยเนาะว่าจะเอาไงกับมันดีสีอะไรจัดอะไรดีก็ลองคอมเมนต์แข่งกันมาโลดนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปนั่งอ่านทุกอันเลยตอบทุกอันเลยไม่เคยไม่ตอบอยู่แล้ว ขนาดด่ายังตอบเลยคิดดู โอเคครับผมอย่าลืมนะครับผมใครที่อยากลองเล่นเกมนะครับผมแอดไปที่ห้าห้าฟีฟ่าเกมนะครับผมแล้วบอกแอดมินนะครับผมว่ามาจากช่องร้อยโลบุรีรัมย์และเจอกันครับผมดีครับ